และแล้วอาหารท่านเปาก็เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ยายสิจะกินดีไม่ดีเนี่ย อาหารเย็นยายสิไม่ค่อยอยากกินเลยค่ะ เพราะว่ากินแล้วก็อ้วนง่าย แต่ก็น่ากินอยู่ค่ะ มันฝรั่งก็ดูอร่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลีแครอท อันนี้ก็จะสอดไส้ใบอะไรนะ ผอ เหมือนกินกระเทียมอะค่ะ ใบใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ เหมือนต้นกระเทียมอะ ยายสิก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน เครื่องอุปกรณ์การแสดงรอบทิศทางค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นซอส ชิมเล็กน้อย ราดซอส ซอสสีน้ำตาล น่ากินมาก ไม่แน่ยายสิอาจจะกินมันฝรั่งสักสองลูกก็พอ เพราะว่าตอนเย็นยายสิจะกินแต่วิตามิน A ถึง Z ค่ะ ท่านเปาเขาไม่ว่ายายสิเลยนะ เมานางเมรีรำยองเมาไปเลย ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น สามีไทยกับสามีฝรั่งแตกต่างกันอย่างค่อนข้างมากค่ะ ราวฟ้ากับเหวเลยค่ะ สามีไทยก็จิกอย่างเดียวไง สามีฝรั่งก็ตามใจ Velbekomme มา นี่ เชิญทานอาหารให้อร็ดอร่อย ยายสิก็กราบลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านของยายสิร่ำรวยงวดนี้นะคะ กราบสวัสดีค่ะ